ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้แตงโมพารวยก็สิมาล้วงลึกหลังครัวเนาะค่ะเนาะค่ะ ก็สิไปตามแนวทางเจ๊วรรณว่าเจ๊วรรณฝันไปเนาะค่ะเนาะค่ะ ไปติดตามรับชมรับฟังเจ๊วรรณกันเลยเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะก็มีอีกช็อตหนึ่งเนาะค่ะเนาะค่ะอย่าเบิ่งคลิปให้จบเด้อค่ะเด้อค่ะ มีงูเข้าบ้านแม่ครัวหอมหวนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เข้าสองตัวเลยค่ะ จั่งใดก็จั่งไปติดตามคลิปนำกันเนาะค่ะเนาะค่ะ
โมแปลกมาก ตอนอยู่ทั้งหัว
ค่ะ
ตอนอยู่บนหัวนี่มีมีหนึ่งเก้า
ค่ะ
เก้าห้า
ค่ะ
แล้วก็เจ็ดเก้าเออเก้าเจ็ดนะครับสำหรับเติมน้ำมันแต่ว่าแม่คู่ลงมามันบ่มีแล้วค่ะ มันเกลี้ยงแล้วนะคะเก้าเจ็ดเพราะว่าเจ๊แตงโมวิ่งตั้งแต่อยู่บนหอเลยนะ
ค่ะ
วิ่งตูดบิดมาเลยใช่ไหมคะ
อ่า แม่คู่เพิ่นหยิบสองสองค่ะพี่น้อง เอฟ ซี
ค่ะ
อ่าสองสองก็ทะเบียนรถไงคะ
ฮะ
สองสองห้าเก้า
อ้าวเลยอ๋อคันคันเดิมคันกระบะ
ค่ะ คันเก่า
อืม
ขี่คันเก่าเหรอคะ
แต่ว่าแม่ครู่ว่าสิได้เจวันเพราะว่าเจวันบ่อยู่แม่ครู่ว่ารูดซิปซะก่อน
ค่ะ
เพราะว่ารอวันที่ยี่สิบสี่แม่ครู่สิไขปริศนาแต่ว่า
มัน
แต่ว่าให้เมืองเป็นแนวทางไปแล้ว
ค่ะ
อ่าแม่ครู่หยิบสองสอง
แต่ว่ามันมีมัน มันมีตัวแถมขึ้นมาอยู่เลยมาค่ะ
เออฟังเจวันวิเคราะห์สิว่า
มันมีตัวแถมของแม่ครู่ออกมา
เลยเออก็แปลกแต่แม่ครูไม่บอกเนาะ
เพราะว่าแม่ครู่แม่ครูบอกวันแล้วค่ะ
เหรอเออแอดก็เลยจะมาล้วงล้วงแถวแถวเจวัน
ไอ
ค่ะ
เผื่อจะรู้ว่าอะไรคือสองสอง แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
แม่ครูฝันค่ะแม่ครูฝัน
อืมอาจจะฝัน
ค่ะ
แม่ครูฝันค่ะ
อืม
ฝัน ฝันว่าอีหยังนี่แหละค่ะ
อืม
ครูเพิ่นที่เพิ่นเสียไปแล้วล่ะค่ะเพิ่นมาบอก
อ่ะ เนี่ย
ค่ะ
ก็อันนี้ก็คือเจวันวิเคราะห์เอาเองแต่ว่าต้องรอวันที่ยี่สิบสี่เนาะเจแตงโมเนาะ
ค่ะ
แม่น
ค่ะ
แม่ครู่ว่าแม่ครู่จะเปิดวัดนั่นแหละถ้ามันก็ยิบให้เมืองพร้อมว่า
ค่ะรถ ค่ะ ค่ะ
สองสองเนาะเจแตงโมเนาะ
จ้ะ
อืม
แต่ว่าส่วนอ่าว่าที่มาของอ่าตัวเลขแม่ครู่ยังบ่เปิดเผย พี่น้องอยากเอาไปเสี่ยงเมืองก็ได้เด้อค่ะเด้อสำหรับสองสอง
จ้ะ ค่ะ
แต่ที่เจ๊แตงโมวิ่งไปหยิบก็คือเก้าเจ็ดเกลี้ยงไปแล้วตั้งแต่เมื่อเช้า เติมน้ำมันเจ๊แตงโมเต็มเต็มถังเลย
ค่ะ
อ้าว
ฮะ
วันยังไม่รู้ได้นี่ว่าปู่จะบอกตัวนี้
เออเหรอ
วันไปจัดมาก่อนที่ปู่จะพูดด้วยนี่
อ๋อเจ๊วันมีเหรอตอนนี้ดูหน่อยสิอืมเจ๊วันหยิบมาให้พี่น้อง
มีค่ะมี เพราะว่า
เอฟ ซี ดูหน่อยสิเพราะว่าเจ๊วันยังไม่ได้ไม่
ตอนแรกว่า
ไม่ได้มาหอนะ
ค่ะ
เจ๊วันเพิ่งมา
ไปเอามาตั้งแต่เมื่อวานค่ะ
เอ้าเหรอโอ
ตั้งแต่ปู่ยังไม่พูดค่ะเมื่อวานวันวันก่อนค่ะ
้ นี่เจ๊วันยังไม่
วันก่อน
วันก่อนเจ๊วันก็ไปหยิบมาแล้ว
เพราะว่าจะไปดึงอีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็เลยออกมาค่ะ
อื มโอ้ตรงกันเนี่ยเจ๊วันเพราะว่าว่าเมื่อเช้านี้เจ๊วันยังไม่เข้าหอ
แม่เลยว่า ค่ะแม่ครูเลยบอกว่าอย่าอย่าลืมเด้อไปหาไปหาไปหาเลยเก้าเจ็ดตัวนึงค่ะ
อืม
ไปอันบิ๊กซี่อะ
เอ
เนาะ
เออ
มันมีอันที่ท่านเรียนตรวจของงวดที่แล้ว
อ่าค่ะเดี๋ยวเจ๊วันจะหาเก้าเจ็ดมาให้ดูนะ
มันมีของงวดที่แล้วที่ยังไม่ตรวจ
แต่เจ๊แตงโมหยิบได้แล้วแอดเห็น แต่แอดหยิบอ่า ศูนย์ศูนย์แอดหยิบไข่ดีกว่า
ค่ะ
อ่าจุดสามแปดยิงไข่
ค่ะ
<laughs> โอ้นี่เจ๊วันก็ไปหยิบมานะ เจ๊วันไปหยิบมาแล้วนะ เติมน้ำมัน เอฟ ซี เพิ่นโชว์เพิ่นมาเด้เจ๊วันเพิ่นเฮ็ดบายสีมาบายสีสวยสวยค่ะเป็น
อืม
บายสีแบบมีชั้นเป็นขดเนาะแอดก็เรียกไม่ถูกเด้อถ้าเรียกผิดก็ขออภัยด้วยเพราะว่าเป็นบ่เคยเห็นน่ะนะ
ค่ะ แม่นค่ะ
มีเป็นพญานาคเจ็ดเศียรเพิ่นโชคเพิ่นหมานเพิ่นว่า เพิ่นก็เฮ็ดบายสีทั้งลาบเป็ดเนาะเจ๊แตงโมเนาะมาถวายให้ปู่
ค่ะ จะแม่นค่ะ ค่ะ
วันคือเอาแต่เก้าเจ็ดค่ะเจ็ดเก้าว่าไม่ได้หยิบตอนแรกว่าดึงออกมาแล้วเกว่าเอาบ่สั่น
อ่า เออ อืม เออเก้าเจ็ด
เอาอีก
ค่ะ
อืมเก้าเจ็ดนะคะ
เจ็ดเก้าเจ็ด
แต่ว่าบ่แน่ว่ามื้อแลงถ้าปู่
ค่ะ ต้องรอ รอปู่อีก
แม่นปู่สิว่าจังใด
ค่ะปู่สิว่าจั่งใดเนาะค่ะเนาะ
อันนี้ยังแต่ตองหวดได้ค่ะ
สิเติมคือเก่าบ่
ค่ะ
เห็นไหมคะ
อันนี้แต่ตองหวดได้นี่ค่ะ
อืม
เดี๋ยวมันเสียให้
เจ๊วัน ได้มาจังใดเก้าเจ็ดนี่
เก้าเจ็ดผู้บอกแต่ตองหวดค่ะเดี๋ยวมันเบิ่งค่ะที่ร้านเขียนไว้ก่อน
โอ้ ชัดไหมพี่น้อง เอฟ ซี โอแอดแลนหาก่อน
<chuckles>
อาเจวันไปหยิบมาก่อนแล้วนะคะเพราะว่าเมื่อเช้าตอนขึ้นหอเจวันยังไม่มานะคะ
นี่ไงคะ คายเก้าสิบ
อ๋อค่ะ
เก้าสิบเจ็ดแล้วก็เก้าสิบ
อ่า ค่ะ
โอ้ต่อ
วันที่สิบหกต่องวด
ต่องวดจริงๆค่ะ
อืมอืมโอ้หอยแครงกำลังลวกค่ะไปเลยค่ะเจ๊วัน
ต่องวด วันที่สิบหก
เจ๊เอาใส่ถาดแล้วลูกเออเออ
พี่เจี๊ยบวันที่สิบหกหวยออกปุ๊บ
ครับผมจ้า เออแมนเพราะว่าปู
ค่ะ
ใส่คายเก้าสิบกับเก้าสิบเจ็ด
อืม
ค่ะ
เจ๊วันก็เลยไปหยิบมาแล้ว
คายไม่สมพรเก้าสิบเจ็ดบาท
ค่ะ
วันที่แม่สมพรมาไม่ไม่วันต่อมาแม่สมพรมา
วันที่อันนี้วันที่หนึ่งอันอันนี้วันที่สิบหกเนี่ยวันที่สิบหก
อืมแม่สมพรมาวันที่เท่าไหร่
ใช่ใช่ อันนี้ให้ก่อนเนาะ เข้าคืนไปหอแล้ว
อืม
ค่ะ
อืม เก้าสิบเจ็ดบาทไปเติมน้ำมันจ้าว่าจันว่า เติมยุอุดรก็ได้เติมยุโคราชก็ได้เติมได้บัด กลัว
ไข่เป็ด
ถ้ามันไม่เกลี้ยงก่อนเอาเลยที่เป็นบรรยากาศหลังครัวค่ะกำลัง ล้างหอยแครงอยู่นะคะ แต่ทีมงานกำลังล้างหอยแครง โอ้ อ่าเดี๋ยวตอนร่างแม่ครัวนั่นหน่อยให้กำลังใจด้วย โอ้เยี่ยมไปนักกันค่ะสำหรับ เอฟ ซี นะคะเด้อที่ ร่วมบุญมาเยี่ยมปูน้ำกันละค่ะหรือว่าเป็นพี่น้อง เอฟ ซี เนาะเจ๊แตงโม
ค่ะ แม่นค่ะ
ไม่ว่าจะมาจากทุกช่อง พวงมาไล่ดอกไม้หัวหมู
ค่ะ แม่นค่ะ
ทั้งเจ๊แตงโมทั้งเจ๊วัน
อัน โบสถ์โบสถ์ที่ว่าเพิ่นว่าสิสร้างน่ะคือ อัน
นะ
รุ่นสร้างโบสถ์
อ่ารุ่นสร้างบท
คืออยู่ในเหรียญน่ะสองห้าห้าหก
อืม
แต่ครบรอบหนึ่งปี
อืม
ก็กำลังสามร้อยหกสิบห้าวัน
อืม
หกห้าห้าหกอะค่ะ
ตัวนี้อีกแล้วจะ <laughs> อีกแล้วเจ๊วัน
เอาปูของปู
อ้าวอ้าว
เพราะว่าปูบอกว่าโบสถ์ สร้างเริ่มสร้างมันที่เท่าไหร่
แมน
เห็นอันเหรียญปู่หลังแตกใครมีปู่หลังแตกดูด้านหลังได้
อืมค่ะ ค่ะ
ไปดูด้านหลังปู่หลังแตก
เออไปพิจารณาเมืองออกก็ได้บางคนเพิ่นก็ซ่องเมืองเหรียญได้เจวัน
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าปูถามเรื่องสร้างโบสถ์เนาะ
แม่แม่นอยู่ดีๆเพิ่นก็เว้าเรื่องอันนี้
ค่ะ
แม่นค่ะ
ขึ้นมา
สร้างพศไหน
อืมแม้กระทั่งเอ่อบ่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 เป็นแต่เสื้องวดที่แล้วแม่ครู่น่ะเว้าจะถึงรถคันเก่าเพิ่นเพิ่นเป็นญาตินำรถคันเก่าเพิ่นทะเบียนหกหนึ่งหกเนาะเจวันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แม่นค่ะ
ออกอีหลีปกติเราบ่เว้ารถก็จอดอยู่พุ่นแต่งวดที่แล้วแม่ครู่เว้าดูดูเกี่ยวกับ
แม่นค่ะ รุ่น ค่ะรุ่นสร้างโบสถ์
เออ
บ่แม่นหกสามติ
อันนี้ก็ไม่แน่นะนี่นะเพราะว่าปู่พูดถึง
ค่ะ
เหรียญ รุ่น
แม่นค่ะ
หกห้าเลยค่ะ
หกห้าบ่
สร้างโบสถ์
สองห้าห้าหก
อืม
โอ
อันนี้เพิ่นก็เว้าดู
้ ค่ะ
แซ่บมากเลยพี่เจี๊ยบ
อืม พิจารณาเมืองเพราะว่าเพิ่นเว้าอันใดมักออกอันนั้น
ค่ะ
แม้กระทั่งทะเบียนรถเก่าเพิ่นกับปัจจุบันนี้เพิ่นเว้าแต่ถึงเรื่องอ่ะ ครบรอบเนาะครบรอบหนึ่งปี
จ้ะ ครบรอบค่ะ
แมน
ครบรอบหุ่นปู่ชีปะขาวค่ะ
เออครบรอบหุ่นปูชีฟ้าขาว
ค่ะ
มาวันที่เก้าพิจารณาเมืองเอาค่ะ
ค่ะ
ส่วนสำหรับผู้ใดอยากไปเติมน้ำมันก็ไปเติมก้อนเนาะค่ะเนาะ
<chuckles>
อ่าไปหยิบจับไปเติมได้ค่ะ
ค่ะเก้าเจ็ด
แต่ที่แน่ๆของเจวันเนาะค่ะนี่เด้อ
ค่ะ
เอาผู้ใดว่าเจวันหยิบตัวใดก็คือตัวนี้เนาะเจวันเนาะ
ค่ะ
อ่ะสำหรับความฝันท้ายคลิปให้หน่อยยังไม่ได้ฝันหรือว่าฝันแล้ว
ยังไม่ได้ฝันเลยค่ะ
อ่านี่ฟังชัดๆเลยค่ะเด้อเห็นถามเขามาหลาย
ยังไม่ได้ฝันเลยค่ะเดี๋ยว
อ่ารอไปเรื่อย
ค่ะ
มือแรกนี่แหละค่ะ
ค่ะ
ๆเพราะว่าบ่ได้นอน
ค่ะ
<laughs>
เอาไปเจวันว่าฝันแล้วสิฟ้าว่าบอกพี่น้อง เอฟ ซี คือกันเ
ค่ะแม่น
ค่ะ
พราะว่าอยากให้มีโชคมีลาภนำกันเนาะเจวันเนาะ
เพราะว่าวันกับว่าท่านท่านได้มั่นใจตัวใดเลยค่ะ
จ้ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ก็คืออันปูออกมากกับยิบไว้เนาะค่ะเนาะเพื่อมีรางวัล
แมนแมนแมน ค่ะ
แต่ว่าท่านได้เน้นย้ำตัวใดว่ามักตัวใดนี่ท่านได้มีในใจค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
อันท่านเว้าไปหัน เอฟ ซี ไปหยิบหันบ่แม่นสินะค่ะ
ค่ะ
ก็คือบ่ทันได้อยากเว้าเพราะว่า
อืม
ยังท่านได้มีตัวเลขในใจค่ะ
แมนอันนี้ก็คือหยิบเลขคู่ อ่าพิจารณาดูนะคะ เออ เอา
เสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวรอชมบรรยากาศ
ค่ะ
เลี้ยงปูน้ำกันมาเจแตงโมเนาะ
จ้ะค่ะ
สำหรับแนวทางเจวันหยิบมากก็คือตัวนี้เด้อเจแตงโมเด้อ
จ้า ค่ะผู้ใดมักก็แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อค่ะ
แมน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 เพราะว่า
ค่ะก็สิได้ฟ้าวไปหยิบไปจับเนาะค่ะเนาะ
เจวันก็หยิบแล้วก็ไปเสี่ยงดู
ค่ะ
อ่าเพิ่นหยิบมาหลายใบเด้เจแตงโมนี่
จ้า
อันดึงมาเป็นอันนี้เลยค่ะ
อืม
เอาแผงเพิ่นมีแค่นี้ล่ะ
ค่ะ
ตอนแม่ครู่กับไปหยิบได้อยู่มื้อนี้เหลืออยู่จักบ่กี่ใบ
จ้ะชัด ชัดแล้วค่ะ
อืม
เพราะว่าปู่บอกว่าให้ไปหยิบฝั่งถนน
ค่ะ
ติดถนนกับสิมีนี่ตัวค่ะ
ไหนอ๋ออันนี้หยิบข้างถนน
ค่ะ
เพราะว่าอยู่อยู่อยู่ที่วันไปหยิบน่ะจะอยู่ฝั่งถนน
ค่ะ
ก็คือตัวนี้
โอ
เอ้าเอาไขออกมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
หยิบฟังถนนก็คือตัวนี้เด้อพี่น้อง เอฟ ซีพิจารณามึงมาไม่มาแอดไม่รู้เป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ จ้ะ
เอา
งู
ลดลงมาหนึ่งสามเจ็ดเดี๋ยวนี้เจ็ดหนึ่ง
เห็นว่าอยู่รอรถอยู่รอรถ
ใช่เหรอ
เนี่ยในห้องตกใจ
โอ้ยอยู่ข้างหน้า
หนารอรถมันจะไปห้างทีแล้วห้างหนารอรถแล้วเย่เฝ้าเขามันออก
มันที่ขึ้นรถเด้อ
ดูรอ
เอ้ยเน่เน่เน่ยี่ล้อน่ะ
บอกอยู่รออยู่รออยู่รอหน้า เออบ่เห็นดอก เห็นอยู่อยู่
นั่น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 
ขอบในเลย งูอีหยังอ่ะ โอ้ยอันนี้งูงูพิษตัวนี้
ว่าย
เจ้าอย่าไปไปไปพูด ไปไปทั้งหมดนั่นเจ้าเจ้าไปพูดเย่
ไปเคลียร์มันออกไปพุ่น
มันไปแล้วมันไปแล้วไปวันนี้เจ้า
โอ้ย
เจ้ามักอันอันเจ้ามักงูเนาะ
มันยังเป็นเจียวกันบ่
เออไปท่านไปวันนี้
บ่เห็นได้ว่าเป็นงูอย่าง
มันมาหาแม่มัน
โอ้งูเข้าตัว จักรยาน
ไปท่านไปเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวงูหนังแง
ตายก็เต้นน้ำมัน
งูหนังแง ไปท่านไปหาแม่มัน
แหน้อยเนี่ย
งูหนังแงน้อย
แม่มันไล่ออกไปแล้วมึงเจ้าไปลูกไป
ไปหาแม่
ไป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 
เฮ้ยมันจะแหบเจ้าได้นะเมื่อกี้มันจะแหบเจ้าได้น่ะ แม่มองคือจะแหบเอา
งูเห่าหน่อยมั้ง
งูเห่าไหนมาเห็นไหมเห็นไหม
เออเออเออ
เห็นบ่เห็นบ่งูเห่าว่า
โอ้ยเมีย
ตัวไหนตัวไหน
เจ็ดสอง
แม่นรถห้องหัว
แม่นจ้ะ
จะมาบอกว่าไฟจะว่าเร็ว
โอ้รอสิหนีบงู ไปไปไป
ไหวดอกเด้อ